โทัาเทนฮอปสวอดเศษพัดแมโบอ่าฮะใช่แล้วดับเบิ้เกฟวายมากอ,ท,อท็อปฮิวนี่ล็อกซ้ายล็กขวาเสซีฮับะสตอมยกนีเล็กอรวยยอลตฟเวอรยแอรขวาเสซีชาชาเทน หิวซ้ายหิวขวาเทหลังฮ็อปสะวสะตอมดับเบิเกวายขับฮอปหิวยกมือซ้ายล็อกสองล็อกเชสซีฮับสะตอมยกนี้เล็กเธอ f o ร์แอร์ซ้ายมาชสซีเทือนสะชขวาหิวขวาหิวซ้ายยกขวาสะขวสตอมดับเบิเกวายไปขอตฮอป ยนี <laughs> hey, you you ่ล็อกเชืเซฮับสอโยนี่เลขคือสอวอล์แบไปยกนี้อ่ะเชเเอยูซ้ยูขวาแลทินยกคับสอดับเบิลเควายปักตยูนี้ล็อกแบกล็อกเชเฮับสอยกนี้เลคือ ย้อนเ้าวัดจสายยกชัสูใช่วัดเวาิขวาหิว้ายเินม็อกสวสตอับเวายมาพอพอทนิลอกล็อกชั้เซสตอยกนีเลคอร์ยขขวาชัเซเดิซ้ายชี้าายิขวา ยกอบสตคอมกระเบือยไว้อออปิวมีล็อกเลกล็อกเฉซฮาร์ปอมมีขวาเล็กเทว์ยกยขวาซ้ายทุบเฉเซ่เสนขวาเฉช่เฮ้เฮ้อยู่ขวาอยู่ยซาชาช้า,ชา,ชายยกฮอบสตอมอ,อัดแขนป่ยไม่ได้ขอท็อป เอระล็อกชสเซ่หาบสตอร์ยกนี้ทางขวาเลกเธอยกยกขวา้าเชสซ่ไทยวัดเทอสายฮิวิวนดฮอวางสคอตดับเบิลเควอแบคิวมีฮิล็อกซ้ายล็อกขวาเชาสเซ่เซนซอบยกนี้เลคเธอ้าว ล็อกซ้ายชาซิี่ไทยว่าขวาฮิวฮิวสองเป็นรอบสปอตอ้าวรอบสุดท้ายดาวโบเกไว้คอแบ็กพิวนี้อย่างอย่างล็อกซ้ายล็อกขวาชาซิี่ฮาร์ตอมนี้เล็กเกอร์ลัวโคเวตก็เข้าไปแอล้วชัซซชาชัชชานสิพิว ถแล้วเธอยกฮอบสครอตสรองรัรบเบลเก็บไว้ทำฮอตฮิวย,ยนกนีซ้ายเรกแบกสอง,ชชสองเชื่อ,อเซือสอนยกนี้เลคเกอร์อกยกข่าซ้ายสเต็ปเฟย์ยัดเทิน,น,ข,วนขวาพิวขวาดิวซ้ายยกฮอบสครอตสอมเลคกอร์เบสิีไว Right off.